อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจับประเด็นในเรื่องตรงข้อมูลว่าเรามีปัญหาเรื่องอะไรนะคะพัฒนาชุมชนจะบอกว่าเรามีปัญหาเรื่องอะไรเราเอาเรื่องนั้นมาพัฒนาเลยนะคะ ทีนี้ถามว่าเรื่องพัฒนาน้ำพัฒนาดินนะคะ พัฒนาป่าที่หายไปหมดชุมชนก็หนีเข้ากรุงเทพไม่มีงานทำที่ดินไม่มีกินเนี่ยมันคือปัญหาหลักๆที่เราทำข้อมูลแล้วได้มา จากนั้นนะคะเราก็เริ่มเอาเข้าสู่ไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลทำโครงการเรื่องคลองเรื่องสระเรื่องอะไรมุนมอมากมายค่ะ สรุป
มากกว่านี้นะครับ ทีนี้ในส่วนที่หน่วยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาที่หมู่บ้านโคกพลวงเนี่ย ก็ เกี่ยวเนื่องกันกับ แผนงานที่เป็นโครงการพระราชดำรินะครับ แล้วก็ เราได้เคยมาส่งเสริมให้เป็นหมู่บ้านตัวอย่างตามรอยพ่อ ทีนี้มันก็จะมีองค์ประกอบอื่นๆว่าสิ่งที่เราจะช่วยเหลือทางหมู่บ้านทางชุมชนได้เนี่ย ก็ ตามศักยภาพของเราก็คือ งานพัฒนาแหล่งน้ำเป็นหลัก
นะคะเราก็ ทำเรื่องน้ำพอเราได้คลองเนี่ยถามว่าเราประสบความสำเร็จเรื่องน้ำไหมไม่ได้นะคะ เรากักเก็บน้ำไม่ได้ฤดูแล้งเราก็แล้งแต่หน้าฝนเนี่ยเรามีน้ำเยอะมากนะคะ ก็เลยทำโครงการไปขอที่มูลที่หรือสสนกเนี่ยค่ะ ในเรื่องโครงการขุดสระแก้มลิงอยู่ระหว่างคลอง พอมีคลองแล้วถ้ามันมีน้ำเติมไว้น้ำมันหายหมดเลย เราก็เลยอยากว่าอยากได้แก้มลิงอยู่กับคลองก็เลยหาเดินขอพื้นที่ชาวบ้าน ชาวบ้านคนไหนเขาเข้าใจเขาก็ให้คนไหน
ครับ
ครับ
ก็คือโครงการนี้มีทั้งหมด3หมู่บ้านด้วยกัน3ตำบลด้วยกัน
เริ่มแรกจะเริ่มมาจากบ้านริมทองก่อนแล้วขยายจากโคกริมทองออกมาจากริมทองเป็นโคกพวงโคกพวงก็จะ
ครับ ครับ
เป็นหมู่บ้านเป็นตำบลนะครับ
ครับ
ก็คือตามหลักคือโซนนี้จะเป็นโซนที่น้ำแล้ง
ครับ
โซนน้ำแล้ง แต่โซนชุมแสงนี่โซนด้านทิศใต้จะเป็นโซนที่น้ำหลากน้ำท่วม
ครับ ครับผม
ท่วมเพราะอะไรเพราะมันน้ำมาจากลำมาดนี้มันก็จะท่วมเป็นแอ่งกระทะ
คือลักษณะตรงนี้เนาะเป็นแก้มลิงสองลูกอยู่ตรงหน้าเนี่ยมันจะมีท่อลอดออกมาส่งหากัน พอเต็มสระลูกนี้ก็จะทอยมาลูกนี้เดี๋ยวนี้นี่ขุดอีกสระหนึ่งแล้วตรงนี้นะคะแล้วมาทอยลูกนี้ลูกนี้ก็จะทอยกันมาพอสระนี้ล้นก็จะไหลลงมาพื้นที่นา พื้นที่นาก็จะทอยมาสู่คลองทอยมาสระนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมรวมกันหมดเลย
ใช่ใช่อย่างตัวนี้เป็นที่โคกเนาะที่สูงพอน้ำจากป่ามันไหลลงมาปุ๊บก็จะลงมาสระลูกนี้แล้วก็ทอยลงมาเรื่อยๆตามพื้นที่
อืม อ๋อมีหน้าเป็นพวง
นะคะจากนั้นนะคะพอเราบริหารจัดการน้ำได้บริหารจัดการน้ำเป็นเราก็มาวางแผนเรื่องการผลิตนะคะคือผลิตสินค้าทางการเกษตรนะคะโดยจะมีทางเกษตรอำเภอเนี่ยนะคะเข้ามาส่งเสริมในเรื่องการผลิตข้าวอินทรีย์ผักอินทรีย์พืชผักผสมผสานสร้างความมั่นคงทางอาหารนี่แหละค่ะพอเราได้ทำการเกษตรเหมือนครบวงจรเหมือน เหลือกินเหลือใช้แล้วก็จะมีทางพัฒนาชุมชนเนี่ยนะคะเข้ามาเรื่องระบบการขายนะคะขายออนไลน์ขายทำแปรรูปอะไรเนี่ยค่ะนะคะอันนี้คร่าวๆต้นๆนะคะ
มีการขับเคลื่อนการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ของในทุกบ้าน แล้วก็มีการบริหารจัดการขยะจัดการชุมชนนะคะ พอปีพ.ศ. 2561 นะคะ เราก็มีโครงการชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี นะคะ โครงการนี้ก็คือดึงศักยภาพของหมู่บ้านนะคะ จุดเด่นเช่นบ้านโคกพวงเนี่ยเขาจะมี ระบบน้ำนะคะ ระบบน้ำเดินมีสวนป้าปลูกนะคะ มีเกษตรอินทรีย์นะคะ มีพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติการจัดการน้ำตามพระราชดำริตัวนี้เราก็ดึงเป็นศักยภาพที่โดดเด่นเอาไปเป็นการนำเสนอเพื่อของงบประมาณโครงการโอท็อปนวัตวิถีค่ะ ก็ได้มาหนึ่งบ้าน การขับเคลื่อนก็คือทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน บ้านนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชน ด้านการเกษตรนะคะ มีผลิต
ได้นำน้อมนำหลักการเศรษฐกิจพอเพียงอะไรที่ในหลวงท่านได้ ให้ไว้ไหมครับได้เอามาทำบ้างไหมอย่างเช่นการทำไร่นาสวนผสมอ่าฮะ
ทำ นี่แหละ นี่แหละทำของในหลวงนี่แหละนี่ทำ
ครับ
ยังคิดว่าโอ้ใช่ ถ้าแม่ทำไม่รอดนี่ยังคิดว่าอย่างนี้ได้ยายจะบอกเนาะ
อือฮึ
ไอ้นายถ้าแม่ทำไม่ได้นะแม่สงสารในหลวงเลยว่ะ ถ้าหากแม่เป็นไรไปถ้าไม่มีคนทำต่อเติมปลูกต่อไปนี่นะ แม่น่ะก็สงสารในหลวงเลยว่ากันนี่คิดกับลูกน่ะ
อือฮึ ครับ
อุตส่าห์ได้โครงการมาอะไรเขาก็ช่วยทุกอย่าง
อือฮึ
ก็ภูมิใจเนาะ
ครับ
ภูมิใจอยู่ดอก
อือฮึ
ดีใจด้วยแหละ
ครับผม
ภูมิใจมาก
ว่าเปลี่ยนวิถีชีวิตเลย
เปลี่ยนหมดเลยค่ะจากหน้ามือไปหลังมือเลย
อะฮะกลับมาเป็นเกษตรกรเต็มตัว
ลุยกัน ค่ะ
แล้วบังเอิญหมู่บ้านนี้มันครบพร้อมสรรพ
ครบทุกอย่างทั้งผู้นำเขาก็ให้คำแนะนำช่วยเหลือทุกอย่างค่ะ
อือฮึ จนทุกวันนี้เราก็กลับมาได้กี่ปีแล้ว
อยู่ได้ พี่กลับมาอยู่เต็มตัวประมาณ7 ปี
7 ปี 7 ปีนี้ตอนนี้ก็เรื่องการเกษตรอยู่ตัวหมดแล้ว
7 ปี อยู่ตัวหมดผลผลิตเราได้หมดทุกอย่าง
ครับมีทั้งหมูทั้งไร่ทั้งสวนลำไยนะครับ
ค่ะ ค่ะปลา
มีปลาอีก
มีปลาอยู่3 สระ
อ๋อมีเป็นแบบเหมือนคล้ายๆสวนผสม
ส่วนผสมค่ะ
อะฮะ ก็ใช้หลักการทฤษฎีพอเพียงเศรษฐกิจพอเพียงนะมาทำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำให้เราสามารถอยู่ได้แล้ว
อยู่ได้
เลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงลูกได้มีเงินเก็บโดยที่ไม่ต้องกลับไปที่กรุงเทพอีกแล้ว
ได้ ค่ะ ค่ะไม่ต้องกลับ
โอเคครับผมแล้วรู้สึกยังไง กับหมู่บ้านนี้กับการพัฒนาของหมู่บ้านนี้ครับ
เขาพัฒนาจริงจัง
ครับ
ผู้ใหญ่เขาเป็นผู้นำที่จริงจัง
อือฮึ
ป้าไวก็ทุกอย่าง
อ๋อทุกคนมันร่วมมือกันหมด
ทุกคนมาร่วมมือกัน
ครับมันก็เลยทำให้เข้ม
หมู่บ้านนี้กระทั่งยาเสพติดพี่เห็นที่อื่นมีเต็มเลยนะแต่หมู่บ้านนี้ไม่มีเลย
ไม่มี อ๋อทุกอย่างเรียกว่าทุกอย่างเลยดีกว่าเขาดูแลทุกอย่าง
ค่ะ ไม่มีเลยที่นี่ ทุกอย่าง